สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ว่าในวันที่16พฤศจิกายนพุทธศักราช2564นั้นนะคะราศีใดบ้างที่มีโชคได้ลาภได้เงินปังๆนะคะ ราศีกุมค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งในจำนวน6ราศีนะคะที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้จะเป็นการนำเอาลัคนาราศีกุมมาพยากรณ์กับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของวันนี้นะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติมีวิจารณญาณในการชมคลิปนี้ด้วยค่ะ เมื่อเราบอกว่านะคะชาวราศีกุมมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีกุมทุกท่านจะมีเกณฑ์ได้โชคนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านผู้ชมด้วยว่าในดวงของท่านมีกฎเกณฑ์ตรงนี้หรือมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภตรงนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าท่านใดนะคะยังไม่ทราบว่าท่านเกิดที่ราศีอะไรอย่าลืมนะคะส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะก็จะมีการผูกดวงวางลัคนาให้ท่านค่ะ ลัคนาตรงจุดนี้นะคะเมื่อท่านไปฟังคลิปให้ตรงก็จะมีความหมายที่แม่นยำมากกว่านะคะ ชาวราศีกุมในวันนี้นะคะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะกุมที่ลัคนาดาวพระพฤหัสดวงนี้หมายถึงการเงินและก็โชคลาภของชาวราศีกุมในวันนี้นะคะชาวราศีกุมมีโชคมากๆจริงๆค่ะเพราะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะเมื่อให้คุณก็ให้คุณอย่างมหันต์เลยทีเดียวนะคะ เราก็มาดูภพปุตตะเลยค่ะ ภพปุตตะเป็นภพที่เสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะดาวประจำภพปุตตะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะเห็นไหมคะ เมื่อดาวดวงใดก็แล้วแต่นะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะก็มักจะประสบความสำเร็จ สิ่งดีงามทางไกลต่างๆและดาวเจ้าเรือนของภพสุภะก็โคจรไปเป็นมหาจักรในภพโชคลาภ ในเมื่อนะคะภพโชคลาภได้ตำแหน่งมหาจักรท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมจะต้องนึกภาพให้ออกนะคะในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมชาวราศีกุมจะต้องมีเหตุการณ์อะไรหลายๆเรื่องนะคะที่จะมาขัดขวางในเรื่องโชคลาภของท่านในตรงนี้แต่ท่านต้องใช้นะคะสมองใช้ความพลิกแพลงใช้สติปัญญาโลดโผนโจรทะยานทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ซื้อนะคะในวันนี้ให้ได้นะคะซื้อโชคลาภในวันนี้ให้ได้นะคะกว่าที่ท่านจะได้มาท่านจะต้องเป็นแบบนั้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้ทำไมจิราถึงพูดอย่างนี้เพราะว่า ในภพสุภะนี้นะคะ มีดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคารอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกัน แล้วดาวพระอังคารกับดาวพระพุธก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ คู่ครองของท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุ หรือตัวท่านเองนะคะ ในวันนี้อาจจะมีเกณฑ์มีปากมีเสียงกับคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เป็นไปได้ หรือในวันนี้นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะมีคนมาด่ามาว่ามาเสียดสี มากล่าวร้ายอะไรให้เราเสื่อมเสียเกียรติ ตรงนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ท่านอย่าเอาตรงจุดนี้นะคะ เป็นอุปสรรคในการที่ท่านจะต้องซื้อลอตเตอรี่ในวันนี้ให้ได้นะคะ และในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมชาวราศีกุมนะคะ จะต้องมีสตินะคะ รอบคอบระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ อย่าให้ตรงจุดนี้มาบั่นทอนโชคลาภของท่านนะคะ ในภพปุตตะนะคะ มีดาวพระเกตอยู่ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะว่าท่านจะต้องซื้อลอตเตอรี่จากตรงจุดไหนนะคะ อาจจะเป็นสถานที่เก่าๆสถานที่โบราณหรือจะเป็นวัดวาอารามหรือสถานที่ใดก็ได้ค่ะ ที่มีองค์พญานาคหรือจะมีบันไดเป็นพญานาคอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็น่าจะเป็นนะคะในวัดหรืออะไรก็ได้นะคะ ท่านก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่ตรงจุดนั้นนะคะ จากการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวราศีกุมในวันนี้นะคะ มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินปังๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมชาวราศีกุมก็ต้องให้มีสตินะคะ แล้วก็ให้มีความระมัดระวังรอบคอบด้วยค่ะ ระวังในเรื่องของคำพูด ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ ชาวราศีกุมทุกท่านเลยนะคะ ในวันนี้รวยเงินรวยทองนะคะ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถ้าชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ